เมื่อวานไปเจอสองศิลปินไหม แล้วอยู่กันครบไหม อาจารย์เฉลิมชัยอยู่นะ อาจารย์ถวันนะ ทำงานมั้งเนาะเวลาองค์ลงประทับแล้วเนี่ย ลูกน้องก็ไม่กล้าขอ ผียังไม่กล้าหลอกแกเลย <laughs> โยมไม่ต้องแปลกใจนะ ก็แสบสันทั้งคู่แล้วลับหลังเนี่ยทั้งคู่ก็เผากันเก่ง นะอย่างอาจารย์ถวันคุยกันมา ท่านวอรู้ไหม เชียงรายเนี่ยตอนนี้การท่องเที่ยวนะกำลังโปรโมทเรื่องพระธาตุเก้าจอม คือเชียงรายเนี่ยมันมี17 18อำเภอนะ แล้วจะมีพระธาตุเป็นศูนย์รวมใจคล้ายๆดอยตุง เขาเรียกว่าพระธาตุเก้าจอม นะจอมพอจอมแว่จอมศักจอมโน่นจอมนี่ อาตมาก็บอกอาจารย์อาจารย์ เท่าที่อาตมาได้ยินมานะ มันพระธาตุเก้าจอมไม่ใช่เหรอแต่ผมว่า10มัน10ตรงไหน ผมเจออีกจอมหนึ่ง อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย จอมอะไร จอมโว อาตมาก็ยังไม่เก็ต อยู่ตรงไหนอะจอมโววัดร่องขุน <laughs> พอคุยอาจารย์ถวันเสร็จอาตมาไปหาอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์เฉลิมชัยบอก ท่านวอหู้ก่อน บ้านเฮานี่นะ มันมีไอ้เขาอยู่คนหนึ่งนะ <laughs> รู้จักไหม ไอ้เครา ไอ้เครา เครายาวเฟย ใช่ไหม อุ้ยแกไว้เคราอย่างกับดาวินชี ยาวเลย ยาวเลย แล้ว แกก็นินทาให้อาตมาฟัง แกบอกว่าชาวบ้านนะเขาเลยว่าแถวเนี้ยมันมีด็อกเตอร์ผีบ้าอยู่คนหนึ่งว่ะ มันตื่นตีสี่ มันตื่นตีสี่นะ ตื่นมาปุ๊บนี่มันล้างหน้าล้างตาแล้วมันก็จะเอาขวานอันหนึ่งนะเอามีดเล่มหนึ่ง ไปหาต้นมะม่วงนะ เสร็จแล้วมันก็เขวี้ยงต้นมะม่วง <laughs> ตีสี่เขวี้ยงมีดเขวี้ยงขวานจนถึง6 โมงเช้านะ ชาวบ้านแอบมาส่องดูที่รั้วนะ ดูผีบ้านะ ผีบ้ามันขว้างมีดตั้งแต่ตีสี่แล้ว <laughs> อาจารย์เฉลิมชัยเล่าเสร็จแล้วก็ไม่เฉลยว่าทำไมชาวบ้านเรียกว่าเป็นผีบ้า วันหนึ่งอาตมาก็ไปคุยกับแก แกบอก ท่านวอรู้ไหม แถวนี้นะไอ้แก้วไอ้คำนะเขาหาว่าผมเป็นผีบ้านะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นไปแล้วหรือยัง อาตมาก็ถามว่าแล้วทำไมอาจารย์ต้องตื่นมาขว้างมีดตอนตีสี่ตีห้าเนี่ย เขาก็บอกว่า จิตรกรนะ ถ้ามือไม่มีกำลังนะ ตวัดพู่กันยังไง เพราะฉะนั้นผมต้องตื่นมาขว้างมีดทุกวันเพื่ออะไร เพื่อให้ เนี่ยมือเนี่ยนิ้วมือเนี่ยเห็นไหม มันจะต้องมีกำลังเพราะว่าเวลาแกตวัดแกทีหนึ่งนะ แกไม่ได้วาดรูปเหมือนคนอื่น เวลาแกไปออกงานนะแกจะโชว์นะจะเอาถังน้ำธรรมดาเนี่ยสีก็ซื้อตามร้านในเมืองน่ะ ถังน้ำถังหนึ่งไม้กวาดอันหนึ่ง คนคนคนจุ่มแล้วก็วาดวุบภายใน1 นาทีได้ช้างตัวหนึ่ง เคยมีผู้สื่อข่าวถามว่าอาจารย์ช้างตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เอางี้แล้วกันผมให้คุณสัก10 ล้าน นักข่าวถามแล้วทำไมมันราคามันขนาดนี้ ก็โลกนี้ทำได้อย่างนี้คนเดียวอ่ะ จะเอาไหมล่ะ ไม่เอาผมเก็บนะ แล้วแกก็ได้ขายทุกทีไง นี่เห็นไหมคนชมดูสิ เพราะฉะนั้นในสายตาคนทั่วไปเขาเรียกผีบ้า และสองคนนี้บ้าทั้งคู่เลยนะ ฉะนั้นสองคนนี้ก็ คนหนึ่งก็เป็นรุ่นพ่อ คนหนึ่งก็เป็นรุ่นพี่ ตอนที่อาจารย์ถวัลย์เนี่ยเป็นศิลปินใหญ่กลับจากยุโรป ขี่ฮาร์เลย์เดวิดสันมา ผ่านโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดตอนนั้นเฉลิมชัยยังเป็นนักเรียนม.ปลาย มองลงมาจากหน้าต่าง เห็นคนตัวใหญ่ๆดำๆตัดชุดใส่เองอย่างกับสตีฟจ็อบส์อะหม้อห้อมอะนะแกสองคนนี้จะไม่ใส่เสื้อผ้าแบรนด์ไหนแกทำของแกเองทั้งหมด ก็เอารถฮาร์เลย์มาเบิ้ลอยู่ข้างหน้าโรงเรียนนะ เฉลิมชัยวิ่งลงไปแล้วไปถามพี่พี่ คนอย่างพี่เนี่ยเขาเรียกตัวอะไรวะ รู้ไหม ไอ้วันก็บอกไอ้น้องอย่างพี่นี่เขาเรียกศิลปินใหญ่ เฉลิมชัยได้ยินคำว่าศิลปินใหญ่วันนั้นแล้วฝังจิตฝังใจมาตลอดวันหนึ่งจะไปให้ถึง เนี่ยยอมดูสิ แล้ววันที่อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยมามุงคา ทำเพิงแล้วก็ปั้นช่อฟ้า ตอนนั้นอาตมายังเรียนอยู่กรุงเทพ มาเชียงรายโยมพี่เขยขับรถพาไปแวะ อาตมาก็ถาม อาจารย์อาจารย์กำลังทำอะไรกำลังแปลงวัด <laughs> กำลังสร้างวัด เนี่ยก็เป็นอะไรที่ เล่าให้ฟังเพื่อที่จะปูพื้นว่า ตอนนี้ก็เป็นความนิยมอย่างหนึ่งนะที่ นักท่องเที่ยวก็ดี คนที่มีรสนิยมทางศิลปะหรือทางจิตวิญญาณก็ดีจะแห่มา3ที่นี้บวกกัน เช้าก็ไปขึ้นสวรรค์กับอาจารย์เฉลิมชัยบ่ายไปลงนรกกับอาจารย์ถวัลย์ แล้วเย็นก็เข้านิพพานกับท่านวอ นะที่นี่รับประกันว่าเป็นนิพพาน นะเพราะว่า อย่างน้อยที่สุดในทางกายภาพ นะก็คือมีความร่มรื่น มีความร่มรื่นอยู่พอสมควร ของเดิมก็อาตมาก็อยู่กันแบบธรรมชาติก็คือใช้ไฟแบบโซลาร์เซลล์ จุดตะเกียงอยู่จุดเทียนอยู่ ยุคเดิมที่ยังไม่มีอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วว่ากางเต็นท์ปฏิบัติ กางเต็นท์กันเลย ทีนี้อาตมาไปอยู่ยุโรปเพิ่งกลับมาเดือนที่แล้วเนี่ยไปยาวคราวนี้6 เดือน กลับมาเอ้ามีเสาไฟฟ้าเข้ามาให้แล้วด้วยเนี่ย ใครแอบมาทำให้ฉันเนี่ย ก็เพราะฉะนั้นรุ่นพวกเราเนี่ย เป็นรุ่นที่เรียกว่าอะไรอะไรก็พร้อมพอสมควรละ ไม่เหมือนรุ่นแรกๆที่อาตมาเดินจงกรมอยู่มีงูขวางอยู่ก็มี นั่นเรียกว่ายุคต้น ยุคต้น เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเป็นไปได้คุณโยมควรจะมาเรียนรู้สัก3 วัน5 วัน 7 วัน เป็นหลักสูตรยาว แต่หลักสูตรอย่างวันนี้เขาเรียกว่ามาเรียนรู้เรื่องนิพพานระหว่างวัน คือเอาสบายๆก่อนนะ เอามาให้ดูมาให้รู้มาให้เห็นว่าอ๋อ วัดร่องขุ่นเขาเป็นอย่างนี้ บ้านดำนางแลเกี่ยวฟ้านะชื่อเต็มๆนะ บ้านดำนางแลเกี่ยวฟ้านะ มีคนไปถามว่าทำไมต้องเกี่ยวฟ้า แกบอกว่าก็ถ้าผมเอาเกี่ยวไว้ตามข้างฝาแขกมันจะมาดูไหม <laughs> เห็นไหมจินตนาการนะแกเลยเกี่ยวทั้งทีเกี่ยวฟ้านนวิหารแก เนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นที่นี่ก็สร้างขึ้นบนพื้นฐาน ศิลปะเหมือนกัน ศิลปะอะไร คือวัดร่องขุ่นก็เป็นงานศิลปะ บ้านดำนางแลก็เป็นงานศิลปะที่นี่ก็เป็นงานศิลปะ แล้วถามว่าอะไรคือศิลปะของที่นี่ ที่นี่คือศิลปะในการ ดำเนินชีวิต ที่สุดของศิลปะก็คือศิลปะในการดำเนินชีวิต เพราะว่าชีวิตนั้นเมื่อเราเกิดมาแล้วธรรมชาติจะให้ของแถมมาชนิดหนึ่ง คืออะไรโยมรู้ไหม ใครตอบได้บ้าง ของแถมของชีวิตคืออะไร ถูกต้อง ของแถมของชีวิตก็คือสิ่งที่เรียกกันว่าความทุกข์ เราอยากได้ไหม แต่ว่าเขาแถมไหม เขาแถมมา พ่อแม่บางคน ก็มีโรคอยู่แล้วที่เป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหม ตัวเองเป็นคนเดียวคิดว่าไม่มันหรอกแถมให้ลูก มีไหมในนี้มีไหมใครที่ได้ของแถมจากพ่อจากแม่บ้าง มีไหม บางคนพ่อแม่ไม่ได้แถมนะ มันหาของมันเอง <laughs> พ่อไม่แถมแม่ไม่แถมพ่อดีแม่ดีแข็งแรงหมดพอมาถึงยุคของเขานะเขาไปหาของเขาเองจัดเต็ม นะจัดเต็มให้ตัวเอง เขาเรียกว่าของแถมของชีวิตคือความทุกข์ แล้วบางคนในสุขภาพไม่ดีนะแทบล้มประดาตายแทบไม่ได้ใช้ชีวิตเลยใช่ไหม กินอย่างคนอื่นก็ไม่ได้นั่งอย่างคนอื่นก็ไม่ได้นอนอย่างคนอื่นก็ไม่ได้ จะเดินทางอย่างคนอื่นก็ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เต็มไปด้วยความยุ่งยากลำบากทั้งหมดเลย ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น เราปฏิเสธได้ไหมของแถมนี้ ของแถมบางอย่างเป็นของแถมที่เราปฏิเสธได้ นั่นหมายความว่าเราเยียวยารักษาได้แต่ของแถมบางอย่างนั้นปฏิเสธไม่ได้ เพราะบางทีมันแอบแถมมาตอนเราเผลอไง เหมือนสตีฟ จ็อบส์ไง ใช่ไหมโอ้โหคิด iPhone คิดอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ ผลิตนวัตกรรมเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้าย ลืมดูตัวเอง สุขภาพก็เลยย่ำแย่ไป นี่ก็คือของแถมชนิดหนึ่งซึ่งปฏิเสธไม่ได้ พุทธเจ้าบอกว่าถึงแม้เราจะมีของแถมที่ชื่อว่าความทุกข์ ภาษาพระเรียกว่า สหคตทุกข์ นะสหคตทุกข์ คือทุกข์ที่มันมากับเรามันมากับชีวิตของเรา ส่วนทุกข์เล็กทุกข์น้อยเช่นไปเข้าห้องน้ำแล้วแหมน้ำไม่ไหลโกรธ นะไปเดินร้อนโกรธ <laughs> อันนี้สมมุติ <laughs> ใช่ไหม อันเนี้ยมันทุกข์วาบขึ้นมาแล้วมันหายไป เขาเรียกอะไรปกิณกะทุกข์ อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าว อะไรเนี่ยอาหารเจฉันเนี่ยกินตั้งแต่ A ถึง Z เลยนะ นี่จัดเจไม่กินมันไม่เป็นรสเลยโกรธอีก อย่างเงี้ย วันหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราโกรธ ดับโกรธดับนะหงุดหงิดฉุนเฉียวอันนี้ก็ทุกข์เหมือนกันนะเป็นของแถมเขาเรียกว่าปกิณกะทุกข์ปกิณกะทุกข์คือทุกข์เล็กทุกข์น้อย มันจะมีก็ได้มันจะไม่มีก็ได้มันไม่พอให้เราแทบล้มประดาตายมันไม่ถึงขนาดนั้นมันเหมือนทรายในรองเท้าอ่ะ นะคือมันทำให้หงุดหงิดงุนง่านเช่นส่ง SMS ไปเขาก็ไม่ตอบมาเนี่ย หงุดหงิดไปครึ่งวัน พอเขาโทรมาเราก็หายเห็นไหม นี่เรียกว่าปกิณกะทุกข์ส่วนสหคตทุกข์ก็คือทุกข์ที่เป็นของแถมพอเกิดมาปั๊บมันมีแล้วอ่ะ ตื่นมาไม่ได้เข้าห้องน้ำทุกข์ไหม ซื้อบ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรโหราคาเริ่มต้นที่10 ล้าน นะ ติดรถไฟฟ้า ติดคลองแกรนด์คาแนลนะแล้วก็บอกไว้หมดนะ แล้วเขาไม่ได้บอกนี่ว่ามันติดน้ำอ่ะ ใช่ไหม <laughs> เมื่อคืนดูข่าวนะมันมีหมู่บ้านโครงการหนึ่งเขาเขียนไว้ไหมว่า บ้านอยู่บนที่ดอนน้ำไม่ท่วม แล้วนักข่าวก็มาให้ดูแล้วก็สลับกับป้ายนะจมมิดเลย500หลังคาเรือน เหนือกรุงเทพไปนิดเดียว เห็นไหม อันนี้เขาเรียกอะไรสหคตทุกข์ มาได้ยังไง คือมันเป็นทุกข์ที่เขาแถมมากับชีวิตนี้ ถ้าเราไม่อยากมีทุกข์ นะ ต้องนิพพานเท่านั้นนะ บางคนบอกพระอาจารย์ ฆ่าตัวตายจะได้หมดทุกข์ มาถามอาตมานะเคยมีนะเคยมีคนจะฆ่าตัวตายเนี่ย แล้วเขาขอพบ3 คน 1สรยุทธ์2พี่เคนธีรเดช3ท่านว ดูสิดูเขาสร้างสรรค์ขนาดไหนขอพบท่านว อาตมาก็ไปปลอบ ทำไง เหตุการณ์อย่างนี้บ่อยมากเลยอย่างครั้งที่แล้วกำลังบรรยายอย่างเงี้ยลูกศิษย์ขึ้นมากระซิบพระอาจารย์ด่วน มีโยมจะฆ่าตัวตายต้องขอคุยกับท่านวเท่านั้นถ้าไม่งั้นเขาจะฆ่าตอนนี้เลย อาตมาก็พักตรงนี้แล้วเดินลงไปคุยกลางสนามนะโยมรู้ไหมอาตมาถามว่าโยม ลูกศิษย์บอกว่าโยมจะฆ่าตัวตายตอนนี้อาตมากำลังสอนกรรมฐานอยู่ โยมจะฆ่าตอนนี้หรือว่าตอนบ่ายๆอะไรยังไง <laughs> เราก็ถามอ่ะนะ <laughs> เขาบอกว่า ยังค่ะแต่ว่าคือวางแผนเอาไว้แหละถ้าไม่ได้คุยกับพระอาจารย์นะโยมฆ่าแน่แล้วเมื่อไหร่ก็เย็นๆนะคะ <laughs> อาจารย์บอกโยมเอางี้นะเดี๋ยวมันจะเป็นบาปเป็นกรรมอาตมาขอขึ้นไปสอนกรรมฐานก่อนนะแล้วเสร็จปั๊บอาตมาจะลงมาคุยใหม่ตอนนี้โยมรอนะอย่าเพิ่งฆ่า <laughs> อย่างนี้ก็มี เนี่ย แล้วกรณีน้องคนนี้ก็เป็นอย่างนี้ก็ขอพบอาตมา อาตมาก็บอกมันไม่ทันนะลูกนะ ทางเดียวเท่านั้นคือทางโทรศัพท์ใช่ไหม อาตมาก็ไปถามทำไมจะฆ่าตัวตายจะได้พ้นทุกข์ มั่นใจว่าพ้นทุกข์ใช่ไหมลูก ค่ะจะได้พ้นไป ลูกมีพ่อไหม มี ลูกมีแม่ไหมมี แล้วนี่เรียนก็ยังไม่จบเนี่ยทำไมจะรีบฆ่าตัวตาย ก็อยู่ไปก็ไม่มีใครเห็นคุณค่า แล้วพ่ออยู่ไหนต่างจังหวัดแม่อยู่ไหนต่างจังหวัดค่าเทอมมาจากไหนพ่อกับแม่ ถ้าไม่เห็นคุณค่าท่านส่งค่าเทอมมาได้ไง และใครที่ไม่เห็นคุณค่าหนู แฟน ชื่ออะไร พระอาจารย์จะเอ่ยถึงชื่อมันได้ไหม <laughs> นี่ขนาดต่อหน้าพระเนี่ยหลุดมันมาเลยนะ <laughs> ไม่ได้หรอกลูก พระอาจารย์เป็นหมอพระอาจารย์ต้องวินิจฉัยว่าโรคมันเกิดจากอะไร เขาชื่ออะไรลูก เอาชื่อไทยหรือชื่อฝรั่งล่ะ มีสองชื่ออะ เล่าไปเล่าไปสุดท้ายก็ฟันธงว่าพระอาจารย์ ในเมื่อมันไม่เห็นคุณค่าเนี่ย หนูก็ขอไปดีกว่า เอาถ้าหนูไปแล้วทำยังไงเนี่ย มันจะได้รู้สึกผิด แล้วหนูรู้ได้ไงว่าถ้าหนูไปแล้วเขาจะรู้สึกผิดอ่ะ เกิดหนูไปแล้วเขา ก็ละลาไปอยู่กับกิ๊กใหม่อะ หนูขาดทุนตายนะ มันจะเป็นไปได้หรือพระอาจารย์ เป็นไปได้สิลูก เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะเพราะหนูฆ่าตัวตายเองอะเขาไม่ต้องรู้สึกผิดเขาก็ไปอยู่กับกิ๊กใหม่สบายใจเฉิบ อ้าวถ้าอย่างนั้นหนูขาดทุนสิ ใช่ลูกอ้าวพอพูดอย่างนี้ปั๊บมันยืดตัวอดยืดตัวเลยนะ พระอาจารย์หนูไม่เคยคิดมุมนี้เลยอะ ถ้างั้นนี่เท่ากับว่าถ้าหนูฆ่าตัวเองเนี่ยเข้าทางมันใช่ไหมพระอาจารย์ค่ะ <laughs> เอาเลยเห็นไหมคุยไปคุยมา อารมณ์ฆ่าตัวตายไม่เหลือ เขาก็เลยถามมาพระอาจารย์เอางี้ ถ้าหนูฆ่าตัวตายหนูพ้นทุกข์ไหม ลูกพระอาจารย์ถามหน่อยสมมติวันนี้หนูทำงานยุ่งทั้งวัน ยุ่งมากเลยยุ่งขายุ่งขิงเลยอะ พอหลับไปเนี่ยหนูว่าหนูจะฝันไหม ฝันค่ะ ฝันเรื่องไหนลูก ฝันเรื่องงานค่ะ เห็นไหมลูก หนูเลิกทำงาน หนูหลับไปแต่ในฝันหนูมันทำอะไร มันทำงานต่อ ก็เช่นเดียวกันไงลูกถ้าหนูทุกข์แทบล้มระดาตายแล้วหนูฆ่าตัวตายอ่ะ พระอาจารย์ถามหน่อย จิตหนูมันจะตัดฉับทิ้งไหมความทุกข์น่ะ ก็ต้องพกความทุกข์ไปในโลกหน้าใช่ไหม ฉะนั้นเกิดมาปั๊บเนี่ยหน้าหนูนะจะดูไม่จืดเลยนะ ทำไมพระอาจารย์ก็จิตมันทุกข์อ่ะ รับรองเลยนะจะบูหนูชาตินี้โด่งเป็นสันเลยนะชาติหน้ามันจะสุดอย่างกับสะพานหักเลยนะ คุยไปคุยไปงั้นหนูไม่ตาย เห็นไหม จบไม่สวยแล้วเกิดชาติหน้าก็ไม่สวยไงแขนขาอวัยวะก็ไม่ครบสมองก็ไม่ดีหน้าตาก็บูบี้ก็จิตหนูไม่ดีอ่ะเกิดมาเนี่ยรสชาตินี้ดูสิเนี่ยหนูยังกับพริตตี้อ่ะ และถ้าหนูฝึกจิตดีๆนะชาติหน้าหนูจะพร้อมยิ่งกว่านี้นะลูก แต่ถ้าหนูตายไปตอนที่จิตขุ่นมัวนะพระอาจารย์จะบอกให้ ชาติหน้านะใบหูหนูก็ไม่ครบ ตาหนูก็เหลนะ ฟันก็เหยิน สมองก็พิการ นั่งที่ไหนก็น้ำลายก็ไหลตรงนั้น พูดไปพูดไปเขาบอกพระอาจารย์หนูไม่ตายแล้ว สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนใจ เพราะอะไรได้ค้นพบความจริงว่า ตราบใดที่ยังไม่นิพพาน อย่าคิดว่าฆ่าตัวตายแล้วจะพ้นทุกข์ เพราะทันทีที่เขาฆ่าตัวตายนะ คนที่ยังอยู่ทุกข์ไหม พ่อแม่ทุกข์ไหม ทุกข์ญาติพี่น้องทุกข์ไหม ทุกข์แล้วคนที่เกี่ยวข้องทุกข์ทุกคนโดยเฉพาะแฟน ของคุณน้องเพราะอะไรเพราะน้องคนนี้บอกว่าพระอาจารย์ไหนๆหนูจะตายแล้วหนูจะเล่นงานมัน ทำยังไง หนูเตรียมไว้หมดแล้วหนูเขียนจดหมายถึงเขา เขียนไว้เยอะๆแล้วพอตำรวจมาชันสูตรพลิกศพนะมันจะถูกพาดพิงเกิน10 บรรทัด และนั่นแหละมันจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลทั้งชีวิต คือวางแผนไว้หมดเลยคือกะว่าให้ผู้ชายทุกข์ด้วยไง ร้ายไหมน้องคนนี้ร้ายไหม สมกับที่เรียนทางด้านการวางแผนการตลาด นะ strategy นี่วางกลยุทธ์ไง จะตายอยู่แล้วยังไปเอาทุกข์ถมคนอื่นอีกนะ พระอาจารย์เลยบอกว่าโลกถึงคนอื่นจะทุกข์แต่ทุกข์ที่สุดคือหนู ทำไมคะ เพราะว่าหนึ่งถ้าจิตของหนูเป็นอย่างเงี้ยล่วงลับดับขันไปนะลูก หนูจะเกิดมาในสภาพชีวิตที่ พูดตามตรงนะลูกจะได้เป็นคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมพระอาจารย์ หนูไม่รู้หรือจิตเรากว่าจะวิวัฒนาการมาเป็นคนนี่นะเขาจะต้องไต่จากสปีชีส์ที่ต่ำต้อยที่สุด รู้ไหม อาจจะเป็นปวกอยู่ใต้ต้นลำไย ได้ยินพระอาจารย์เทศนะ แล้ววันหนึ่งปวกตัวนี้ก็ตายไป ขึ้นมาเป็นหิ่งห้อย บินมาแถวนี้มาเห็นพวกเราปฏิบัติแล้วหิ่งห้อยตัวนี้ก็โมทนา ขึ้นมาเป็นนก พอเป็นนกก็บินมาจับแถวนี้ดีขึ้นอีกนิดนึง เอามาเกิดเป็นหมาเป็นหมาอยู่วัดท่านวอมานั่งข้างๆเก้าอี้ท่านวอได้ฟังเทศ อีกกี่ภพกี่ชาติจึงจะได้อัตภาพมาเป็นคน จะเป็นคนแล้วจู่ๆจะไปเกิดในประเทศที่รบกันทั้งปีทั้งชาติอ่ะอย่างอียิปต์ตอนนี้กำลังเผาเมืองอยู่อ่ะ หรือไปลิเบียอย่างเงี้ยอ่ะโคโซโวอย่างเงี้ยอ่ะ อูกันดาอย่างเงี้ย เอาไหมล่ะมันไม่ง่ายนะที่จะได้มาเกิดในสภาพชีวิตที่เป็นคนแล้วมาอยู่ในประเทศที่สงบร่มเย็นและเป็นสุข พอเล่าอย่างนี้ปุ๊บน้องเขาก็บอกโอ้พระอาจารย์ หนูคิดว่าพอตายปุ๊บมันก็เกิดเป็นคนเลย มันไม่ใช่เหรอคะ มันไม่ใช่ลูกจิตมันจะต้องไป วิวัฒนาการเพราะกว่าเราจะเกิดเป็นคนเราต้องสั่งสมภูมิจิตใช่ไหม ทีนี้พอเราฆ่าตัวตายเท่ากับเราปฏิเสธความเป็นคนนะ สิทธินี้เธอปฏิเสธเอง ฉะนั้นมันจะต้องกลับลงไปตกต่ำอีกไม่รู้กี่ร้อยล้านชาติภพ พระอาจารย์ก็เลยบอกลูก ดีที่สุดที่จะไม่ทุกข์นะมีสองทาง หนึ่งตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ อยู่ท่ามกลางความทุกข์อย่างมีความสุข เหมือนลิ้นงูที่อยู่ในปากงู มันโดนพิษงูไหม เหมือนคนที่กินปลาทูอย่างชาญฉลาด ก้างตำคอไหม ก็ไม่ตำ หรือสองหนูต้องฝึกให้บรรลุนิพพานไปเลย ยุติการเวียนว่ายตายเกิดอย่างถาวรเป็นพระอรหันต์ไป หนูจะเลือกข้อไหนก นิพพาน ขออยู่ท่ามกลางความทุกข์แต่เป็นสุข คอ ใช้ยาเสพติด มากลบระบบประสาท ให้มันลืมทุกข์งอถูกทุกข้อ มันรีบยกมือข้องอ เห็นไหม สุดท้ายถามว่าฆ่าตัวตายไหม ไม่ฆ่าตัวตาย เรียนจบแล้ว แล้วก็ ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว นู่นไปเป็นมัคคุเทศก์อยู่ที่อังกฤษ ถามว่าทำไมไป เขาบอกว่าประเทศไทยไม่มีผู้ชายดีๆเหลือหรอกค่ะ ที่พอจะมีดีอยู่บ้างก็ไปบวชซะ <laughs> นี่ก็ยังได้ชื่นใจนะ <laughs> ก็ยังพอมี <laughs> เห็นไหม แล้วน้องคนนี้เป็นจริงๆเป็นคนน่ารักแต่ว่าที่เจ็บหนักเพราะว่านั่นเป็นรักครั้งแรก พอแต่มาประเทศที่อังกฤษนะโอ้มาขับรถรับส่งเขาอาศัยฟังเทศตอนที่พระอาจารย์นั่งรถ ตอนนี้ปีกกล้าขาแข็งทำท่าจะเปิดร้านทำเล็บที่อังกฤษ เห็นไหม แล้วก็มีแฟนเป็นฝรั่งรวยเชียว แต่ทุกวันนี้เธอก็จิกหัวใช้ฝรั่งกลัวยังกับอะไร เธอบอกว่าให้มันรู้ซะมั่ง <laughs> นี่คือศิลปะในการใช้ชีวิตนะ คือเธอเลือกว่า หนึ่งถ้ายังไม่ถึงนิพพานที่แท้จริง หนูขอนิพพานระหว่างวัน คือก็เป็นปุถุชนที่มีสุขสุขทุกข์ทุกข์อย่างนี้แหละแต่ถ้าความทุกข์มันเกิดขึ้นมาเนี่ยขอให้รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไง โกรธเกิดขึ้นมาจะจัดการยังไงโลภเกิดขึ้นมาจะจัดการยังไงอิจฉาเกิดขึ้นมาจะจัดการยังไง หิวเกิดขึ้นมาจะจัดการยังไงป่วยขึ้นมาจะจัดการยังไง ถ้าเรากำจัดความทุกข์ได้ทีละเปลาะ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 ได้ในระหว่างวัน อันนี้เขาเรียกว่า นิพพานชั่วคราว หรือใช้ศัพท์ของอาตมาก็เรียกว่านิพพานระหว่างวัน เห็นไหม อย่างตอนนี้หลายคนอาจจะหิว หิวบางคนโกรธ ทำไมหิวแล้วทำไมไม่ปล่อยสักทีหิว โกรธ นี่ก็เป็นความโกรธเล็กๆแล้วนะพอพระอาจารย์ปล่อยให้ไปทานอิ่มโอ้มีความสุขนิพพานระหว่างวัน เห็นไหม มันยากเย็นไหมนิพพาน มันไม่ต้องยากเย็นหรอกคือเราไม่ถึงนิพพานที่แท้จริงก็เรียกว่า นิพพานอันสูงสุด คือดับกิเลสหมดสิ้นเด็ดขาดไปเลยเป็นพระอรหันต์ถ้าเรายังไม่ถึงตรงนั้น เป็นคนอย่างนี้เป็นนักธุรกิจอย่างนี้เป็นชาวบ้านอย่างนี้ แต่ความทุกข์เกิดขึ้นมาเรารู้ว่าเราจะทำยังไงกับมัน ถ้าเราบริหารจัดการความทุกข์ได้ทีละเปลาะทีละเปลาะทีละเปลาะ และมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขสุขบ้างทุกข์บ้างแต่ว่าเราเอาอยู่คือเราบริหารจัดการมาได้แล้วกันนะฮะทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วเราบริหารจัดการมาได้แต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย อันนั้นก็เรียกว่าภาวะนิพพานระหว่างวัน ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าคุณโยมมาที่นี่แล้วไม่เห็นงานสถาปัตยกรรมไม่เห็นงานประติมากรรมไม่เห็นงานจิตรกรรม อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าที่นี่ ไม่ใช่บ้านศิลปิน แท้ที่จริงที่นี่ก็บ้านศิลปินเหมือนกัน อาจารย์เฉลิมชัย ท่านก็เป็นศิลปินใหญ่ งานชิ้นเอกของท่านก็คือวัดร่องขุ่น อาจารย์ถวัลย์ดัชนีท่านก็เป็นศิลปินใหญ่งานชิ้นเอกของท่านก็คือวิหารหลวง อาตมาที่นี่หลายคนก็บอกว่าเป็นศิลปิน คำถามคือแล้วงานชิ้นเอกคืออะไร ถ้าถามอาตมาอาตมาก็บอกว่างานชิ้นเอกของอาตมาที่นี่นะ ก็คือสอนศิลปะในการดำรงชีวิต เพราะที่สุดแห่งศิลปะคือศิลปะในการดำรงชีวิต เรามีชีวิต เรามีความทุกข์แต่เราอยู่ท่ามกลางความทุกข์อย่างมีความสุข ใครทำได้คนนั้นเป็นยอดคน นี่คำของพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนี้ ท่านบอกว่าปัญญาชนนั้นต้องแสวงหาสุขท่ามกลางความทุกข์ได้ เพราะเมื่อเกิดมาแล้วคุณจะบอกพ่อบอกแม่บอกโลกนี้ว่า ฉันขอแค่เกิดมาเป็นคนนะอย่าเอาความทุกข์แถมมานะ ได้ไหม ไม่ได้เลยไม่มีทางคุณโยมทำเช่นนั้นไม่ได้ เขียนป้ายติดประกาศแล้วว่าห้ามเอาของแถมมาให้เพราะฉันไม่มีเวลามากพอ ฉันต้องการเป็นคนอย่างเดียวล้วนๆไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาแล้วเรา ทุกคนมีของแถมเป็นความทุกข์ เราหนีความทุกข์ไม่ได้และดังนั้นเราจะต้องหันหน้าไปเผชิญความทุกข์แล้วเรียนรู้ศิลปะในการอยู่ท่ามกลางความทุกข์อย่างมีความสุขใครทำเช่นนั้นได้คนคนนั้นก็สัมผัสนิพพานระหว่างวัน